สวัสดีครับ สวัสดี FC และคนดูทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กับผมเซลเบียร์อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันกับเจ้า Toyota ALTIS 1.6G ปี 2018 นะครับ ราคาอยู่ที่ 409,000 บาทนะคุณลูกค้าผ่อนเริ่มต้น 6,900 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนนะครับ เป็นพนักงานประจำราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หรือว่าลูกค้าที่ทำอาชีพอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับ ขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรง ก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะครับ แล้วออกรถกับเรานะที่เพชรยนต์รับประกันตัวถังโครงสร้างเดิมแท้ 100%นะครับ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนนะสนใจรถรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0840560534 นะครับ และเดี๋ยววันนี้ผมเซลเบียร์จะพาดูรอบตัวรถเจ้าอัลติสคันนี้นะครับ ว่าสภาพสวยใสแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะครับลูกค้าด้านหน้านะครับ ได้มาเป็นแบบขออภัยนะลูกค้าไฟหน้าได้มาเป็นแบบ multi-reflector นะครับ มีไฟ daytime running light ให้ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้ว ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้ว ตรงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ครบครันเลยทีเดียวสำหรับด้านหน้านะครับ กระจังได้เป็นสีโครเมียมนะคุณลูกค้าตัดคิ้วยาวๆแบบนี้เลย สวยๆนะคุณลูกค้าฝากระโปรงคมๆแบบนี้เลย ด้านหน้าประมาณนี้เลยนะครับลูกค้า สวยใสไร้รอยนะครับ รอยต่อรถนะคุณลูกค้า แนบสนิทนะครับตรงนี้ สวยๆล้อแม็กนะครับเดิมๆจากศูนย์นะครับ สวยๆเลยดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ซุ้มโช้คนะครับ มี mark ศูนย์ให้เห็นนะครับคุณลูกค้าชัดๆ ตรงนี้อาจจะมืดไปนะครับคุณลูกค้าต้องขออภัยด้วย เราขึ้นมาที่ข้างบนนะครับคุณลูกค้ากระจกนะครับ เป็นกระจกเดิมแท้จากศูนย์นะครับ รอบคันเลยตรงนี้นะครับ น่าจะเห็นชัดเจน แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบเปิดปรับปิดแบบไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวให้เรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ เค้าโครงรถมีให้เห็นแบบชัดๆนะคุณลูกค้าตรงนี้ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนิดหน่อยนะคุณลูกค้าค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เป็นรายละเอียดงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลย ด้านหลังนะคุณลูกค้าไฟท้ายได้มาเป็นแบบ multi-reflector ขออภัยนะคุณลูกค้าไฟท้ายนะครับได้มาเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับคุณลูกค้าตัวนี้ฝาโปรงท้ายนะครับ ตัดเส้นโครเมียมยาวๆแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ครับ 2 จุด ค่อนข้างที่จะสวยนะคุณลูกค้าสำหรับด้านหลัง ตรงนี้ถือว่าสวยใสใช้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องผู้โดยสารนะลูกค้าเอาเดี๋ยวขอแวะทีนึง ด้านหลังนะครับเป็นกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อยแล้ว มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ ห้องผู้โดยสารตอนหลังนะลูกค้าหรือตอนที่ 2 ประตูนะครับ ก็เป็นสีเบจนะครับคุณลูกค้าตัดสีเทามือจับสีโครเมียมนะครับ รอบคันเลย ทั้ง 4 บาน สำหรับประตูด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ด้านในตัวรถนะครับ เป็นสีเบจ ทั้งคันเลย ประมาณนี้เลยนะครับคุณลูกค้าเบาะสีเบจเบาะหนังสีเบจนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็สะอาดนะคุณลูกค้า ตรงนี้ถือว่าโอเคเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ให้เป็นด้านซ้ายมือนะครับ แล้วตรงกลางนะครับ ก็เหมือนเดิมครับคุณลูกค้ามีที่ชาร์จแบต USB ให้นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ออกไปออกทริปเนาะเป็นเที่ยวขออภัยนะครับ ออกทริปนะครับ ออกทริปเที่ยวกับเพื่อนเป็นแก๊งเป็นกลุ่มนะครับ ชาร์จแบตตรงนี้ได้นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพิ่มความสะดวกสบายค่อนข้างที่จะเยอะเลย ส่วน power bank ก็เก็บไว้ตอนใช้ตอนลงรถเลยครับผู้ลูกค้าตรงนี้ถือว่าโอเคมาก ปกตินะ จะมี USB ให้เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะ แต่ตัว 1.6G คันนี้มีมาให้แล้วกับด้านผู้โดยสารด้านหลังด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อที่ประตูนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ มือจับเป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมครับผู้ลูกค้า เพิ่มมาคือมือจับตรงนี้นะครับ ที่เปิดเป็นสีเทา นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าเนาะฝั่งคนขับ ปุ่ม Traction Control ชัดๆนะผู้ลูกค้า สวยใสไร้รอย ประมาณนี้นะครับผู้ลูกค้า ด้านหน้านะครับ ก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเหมือนกันครับผู้ลูกค้าตรงนี้ ค่อนข้างที่จะสะอาดเลย ตรงนี้ถือว่าโอเคนะผู้ลูกค้าถือว่าผ่านเลย กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับตรงนี้นะครับผู้ลูกค้ากระจกไฟฟ้าปรับตรงนี้นะครับ เป็นแบบ push start เนาะตรงนี้ พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะผู้ลูกค้าเปิดเสียงลดเสียงได้เปลี่ยนโหมดได้นะครับผู้ลูกค้าประมาณนี้เลย นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทให้คุณลูกค้าฟังนะครับ ให้ดู ทีเดียวติดนะครับคุณลูกค้า ไม่ delay ไม่ดีรออะไรทั้งนั้นนะครับคุณลูกค้าตรงนี้ ขออภัยด้วยนะฮะเอามา หน้าจอแสดงผลตรงนี้นะครับ แสดงผลแบบสีขาวนะครับคุณลูกค้า สวยๆเลย ไมล์เพียง 130,000 โลเท่านั้นนะครับ แล้วมาต่อที่คอนโซลตรงกลางนะคุณลูกค้าเป็นเครื่องเล่น DVD CD นะครับวิทยุทั่วไปเนาะ ตรงนี้ถือว่าโอเคเลย แอร์เป็นแอร์แบบ manual อยู่นะครับ ปรับได้ 4 ระดับ ตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นสี piano black นะครับ ตัดเส้นโครเมียม ที่วางแก้วก็เหมือนกันนะผู้ลูกค้าตัดเส้นโครเมียมเหมือนกัน แล้วก็มีที่วางเก็บของให้นะครับ ตรงกลาง ประมาณนี้เลย ถือว่าใช้ได้นะผู้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านบนนะคุณลูกค้า บังแดดฝั่งคนนั่งข้างนะคุณลูกค้า ให้ดูเลย กระจกใสๆแบบนี้นะครับ มีไฟให้ทุกจุดเลยค่อนข้างที่จะให้ไฟมาเยอะนะสำหรับ 1.6G ทุกคลิปที่ผมพูด สติกเกอร์ฝั่งคนขับตรงนี้คือใหม่เลยนะครับ ยังไม่ได้แกะเลย มีไฟให้ครบเลยนะครับคุณลูกค้าตรงนี้ ถือว่าโอเคนะครับ กันสาดด้านบนก็คือไม่มีนะคุณลูกค้ารอยเจิมอะไร ถือว่าโอเค มีไฟตรงกลางรถให้อีกหนึ่งจุดนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้องไปที่ ด้านหลังนะคุณลูกค้าให้ดูอีกรอบหนึ่งว่าเบาะค่อนข้างที่จะใหม่ นะครับ อันนี้คือมุมจากด้านหน้านะคุณลูกค้า ประมาณนี้เลย เบาะค่อนข้างที่จะใหม่นะครับ ดูจากด้านในตัวรถ สวยแล้วก็สวยมากๆเลย คอนโซลด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆ แล้วเดี๋ยวผมนะครับ จะขออนุญาตพาคุณลูกค้าไปดูกันต่อนะครับ กับด้านในห้องเครื่องนะครับคุณลูกค้า และคอนโซลด้านหลังว่าเก็บของได้เยอะแค่ไหน ห้องเครื่องเงียบไหมมีคราบน้ำมันไหมเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านในห้องเครื่องนะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.8 ลิตรนะครับ 4 สูบเลี้ยง 16 วาล์ว Dual VVTi นะครับ บอกเลยขับในเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัด ใช้งานสบายๆ ไม่เค็นเครื่องแน่นอนครับคุณลูกค้า เพราะว่าเครื่องให้มาถึง 1,800 ซีซีกันเลยทีเดียวนะครับ และเหมือนเดิมครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์เจ้าอัลติสนะครับ ขึ้นชื่อเรื่องถึกทน ใช้งานนี่หายห่วงแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณลูกค้าเครื่องยนต์ ไม่มีคราบน้ำมันนะคุณลูกค้าทุกจุดให้คุณลูกค้าดูเลย สวยๆใสๆนะครับ คราบน้ำมันไม่มีนะครับลูกค้าค่อนข้างที่จะสวยใส แล้วก็สะอาดมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ต่อกันที่น็อตนะลูกค้าเดิมๆจากศูนย์นะครับ ตรงนี้ไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับ เดิมๆเลย ให้ดูทุกจุดเลยนะลูกค้าตรงนี้ดูไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ สวยๆนะครับคานหน้านะครับ ทุกจุดสีเท่ากันหมดเลย น็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะนะครับ ให้คุณลูกค้าดูเลยนะครับคานหน้าตรงนี้นะ สีเท่ากันนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สวยๆแบบนี้เลย สติกเกอร์ทุกอย่างมีอยู่นะครับ ให้เห็นแบบชัดๆนะครับ ตรงนี้ คานหน้าสีเท่ากันทุกจุด เม็ดอาร์คมีให้เห็นนะครับคุณลูกค้าตรงนี้ คุณลูกค้าดูเลยเดิมๆจากศูนย์นะครับ ตรงนี้เนาะ ทุกอย่าง ให้ดูทุกจุดนะเพื่อความสบายใจนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังตัดสินใจซื้อรถมือสองอยู่นะครับ ก็ให้ดูเลย ว่าเราการันตีโครงสร้างเดิมแท้นะครับรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ตรงนี้ก็เป็นซิลิโคนนะลูกค้าก็สามารถจิกได้นะก็มีรอยเล็บผมเนาะ เดิมๆนะครับสติกเกอร์มก.มีให้ ตรงนี้สวยๆ แผ่นกันความร้อนนะลูกค้าไม่มีราขึ้นนะครับเพราะว่ารถเราไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ สวยๆเลยฝากระโปรงก็ถือว่าผ่านนะลูกค้า โดยรวมแล้วถือว่าโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ตามเสานะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้คือผมไม่ได้แกะดูก่อนเนาะคือดูไปพร้อมลูกค้าเลย ระหว่างถ่ายคลิป น็อตก็เดิมๆนะลูกค้าอาจจะมีคราบอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นเสน่ห์ของรถมือสองนะครับประมาณนี้เม็ดอาร์คมีให้เห็นแบบชัดๆนะครับ ซ้ายขวา ตรงนี้ถือว่าโอเคเลย โครงรถนะครับเขาโครงมีให้เห็นแบบชัดๆนะครับ แผ่นเพจ เลขบอกตัวถังนะครับตรงกับเล่มแน่นอนนะครับตรงนี้ สวยๆมาครับเม็ดอาร์คดูพร้อมกันนะคุณลูกค้า เดิมๆจากศูนย์ครับตรงนี้ เดี๋ยวเราแกะดูไปพร้อมกันเลยนะครับทั้ง4จุดเลย ตรงนี้เดิมๆนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะครับตรงนี้ ให้ดูเลยหัวน็อตใสๆไม่มีรอยงัดแงะเลย เขาโครงรถก็มีให้เห็นนะครับเม็ดอาร์ค มีให้เห็น เม็ดอาร์คตรงนี้คือสวยๆครับ ขออภัยด้วยนะครับคุณลูกค้า เม็ดอาร์คตรงนี้คือสวยใสนะครับทุกจุดดูไปพร้อมกันเลย ด้านซ้ายก็ประมาณนี้นะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูด้านขวากันต่อ ขออนุญาตนะครับมาด้านขวาครับคุณลูกค้า อ่ะเดิมๆครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะคุณลูกค้าเม็ดอาร์คมีให้เห็นนะครับรางน้ำมีให้เห็นชัดๆรถทุกคันนะคุณลูกค้าเราจะเก็บรายละเอียดแค่บางส่วนนะครับอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียดทุกส่วนนะครับตรงไหนที่มันเป็นเค้าโครงเดิมๆของรถเนี่ยเราจะไม่ทำการ เก็บรายละเอียดนะครับเพื่อให้คุณลูกค้าเห็นเค้าโครงเดิมๆนะครับของรถนะครับบางจุดเราเลยไม่ได้เก็บนะฮะ สวยๆนะคุณลูกค้าทุกจุด ตรงนี้ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าน็อตเดิมๆนะคุณลูกค้าตรงนี้ สวยๆ หัวน็อตไม่เคยขยับ เม็ดอาร์ครางน้ำมีให้เห็นชัดๆเหมือนเดิมครับ ตรงนี้โอเคเลย เค้าโครงรถนะครับคุณลูกค้าน็อตตรงนี้ เดิมๆครับใหม่ๆสวยๆเลย ประมาณนี้เลยครับ ตรงนี้ถือว่าโอเคนะคุณลูกค้าผ่านเอาแผ่นเพจตรงนี้นะครับ บอกเบอร์ยางนะ สวยๆเลย มีให้เห็นนะครับ เม็ดอาร์คดูไปพร้อมกันทุกจุดครับคุณลูกค้า สวยใสไร้รอย เดิมๆจากศูนย์นี่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้โอเคเลย นะครับไม่มีโกหกไม่มีย้อมแมวขายคุณลูกค้าแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ฝาโปร่งครับคุณลูกค้าด้านท้าย ขออนุญาตนะครับ อ่ะมา กุญแจนะคุณลูกค้าได้เป็นกุญแจแบบ keyless เนาะเปิดฝาโปร่งด้วยกุญแจได้เลย ประมาณนี้นะคุณลูกค้า ค่อนข้างที่จะสะดวกมากนะครับ ด้านในนะคุณลูกค้าก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคุณลูกค้าเก็บกระเป๋าใบใหญ่ได้ประมาณ 3-4 ใบนะครับตรงนี้ถือว่ากว้างมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ฝาโปร่งนะครับน็อตฝาโปร่งเดิมๆครับไม่เคยแกะนะครับไม่เคย มีรอยงัดแงะเลยตรงนี้ให้คุณลูกค้าดูชัดๆนะครับ สำหรับด้านขวานะครับน็อตไฟท้ายเดิมๆนะครับ โลโก้เดิมๆตรงนี้สวยๆเม็ดอาร์คล่างน้ำมีให้เห็นแบบชัดๆนะครับ ถ้าหากคุณลูกค้านะครับท่านไหนอยากดูรายละเอียดตรงจุดไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับหรือโทรมาที่เบอร์ 0840560534 นะครับคุณลูกค้า ด้านซ้ายก็เดิมๆนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับไฟท้ายเดิมๆจากศูนย์เลย ไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์ครางน้ำมีให้เห็นทุกจุดครับ ประมาณนี้เลย ไฟท้ายตรงนี้ก็ไม่เคยแกะนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยคันนี้ ประมาณนี้เลย คุณลูกค้าสบายใจได้เลยซื้อรถกับเรานะครับที่เพชรยนต์เดี๋ยวเรามาดูอะไหล่รถนะครับคุณลูกค้า อะไหล่คันนี้ไม่มีเลย อ่ะเดี๋ยวผมหาใส่มาให้เหมือนเดิมนะคุณลูกค้า อะไหล่อันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเนาะเรื่องยางอะไหล่เดี๋ยวผมหาใส่มาให้แน่นอน แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคุณลูกค้าก็เป็นทางมะพร้าวสีขาวอย่างนี้นะครับ คือเดิมๆจากศูนย์นะครับเจ้าอัลติสต้องมีทุกคันนะครับ คันนี้ก็ถือว่ามีนะครับแล้วก็ยังขาวอยู่ด้วย ประมาณนี้นะครับคุณลูกค้า ถ้าคันไหนไม่มีทางมะพร้าวแบบนี้คืออาจจะเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับคุณลูกค้าสันนิษฐานได้เลย อันนี้ผมก็ให้คุณลูกค้าดูรอบตัวรถตอนนี้ น่าจะครบแล้ว นะครับประมาณนี้ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0840560534 นะครับหรือทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเซลเบียร์ติดต่อกลับไปนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ผมเซลเบียร์ยินดีให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้านใต้คลิปนะฮะแล้วเดี๋ยวผมขอเน้นย้ำอีกทีนึงครับ ว่าเจ้า Toyota Altis 1.6G นะครับคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,900 บาท ตลอดอายุสัญญานะครับและถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะครับเป็นพนักงานประจำราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจนะครับก็รับไปเลยดอกเบี้ยพิเศษนะครับหรือว่าลูกค้าที่ทำอาชีพอื่นๆก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะครับขอแค่มีเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงนะครับก็ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเหมือนกันนะครับ และวันนี้ผมเซลเบียร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีจุดไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ